สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็มาซื้ออันนี้ล่ะพี่น้องในผัก จะว่าเขาเอิ้นอีหยังพี่น้องรู้จักแต่ผักชีนี่ ในผักชีโหระพา แล้วก็แรดิชพี่น้อง แรดิช ก็เลยว่าสิพากันซื้อเอาเนี่ยผักสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ สะระแหน่ เอาไว้กินกับ <coughs> เฮ็ดขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะนี่ ขนมจีนน้ำยาไก่ น้ำยาป่าก็ว่ากันไปละพี่น้องเบิ่ง บักหลายเลยจ้าจะว่าเขาเอิ้นว่าหยังเด้อจ้านี่เบิ่ง นี่ สะระแหน่ นี่ก็สิเป็นเบิ่งพี่น้องสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อู้สตรอเบอรี่แฝด <laughs> สตรอเบอรี่แฝด ป๊าดเป็นแฝดอีหลีล่ะ เบิ่ง <coughs> เบิ่งจ้าพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าหยัง
Yeah, you want one minute?
Yeah, shoot beautiful darling. Okay, I shoot now. You think this one is okay? Or what?
It's the same size.
But this one they have flower already. They own already. Have to shoot young.
And those size? Rosemary?
Mm-hmm. Mm.
Do you want two? Same?
No one enough, darling. But what is the difference about this one and this one? <coughs> That's why I ask you.
I have to ask you.
Did, did this one is like a Thai, yeah, Thai.
Uh,
Maybe shoot this.
I think it's the same.
สะระแหน่พี่น้องใบใหญ่กับใบน้อย I don't know.
Huh?
Beautiful นั่น this one. Can you bring back this? I think this not good. หาเลือกเบิ่งสะระแหน่พี่น้องเอ้ย สะระแหน่ไทยเพราะว่า อ๋อ this one from Thailand เนี่ย this one from Thailand Min Thailand this one Sweden นี่ different
Yeah.
อืม อันนี้สำหรับอันนี้ประเทศสวีเดนอันสะระแหน่เด้อพี่น้องนี่ อันนี้ไทยจ้านี่นี่กินคือไทยเลยนี่ <coughs> ไปแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิขอโตวไปช้อปปิ้ง หาซื้อในผักซื้อผักไปปลูกอยู่สวนกันเด้อจ้าเด้อเบิ่งพี่น้องเอ๋ย สวยงามคักบ่เบิ่งดอกไม้ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง กินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีเด้อจ้าเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า